ได้อยู่ป่าอยู่
มื้อหนักอะไรเครียดมึงเนี่ยมึงเจ้าเฮ็ดเอารถเรียก
โอ้ยว่าหยอกไม่ใช่ดอก
โอ้ยบ่หยอกซื่อๆดอกเท้า
บ่แม่น
เออเอื้อนเอาข่อยจังสิ
เมื่อนี้มาเล่นบ้านมัดเนี่ย
บ้านมาดบ่ลูก
แม่นหัว
บ้านมัดบางนี่เป็นเมน
เอาละ สิว่าหยังก็ว่า
เอาสิจ้าลูกหลานบ่ต้องมาโซกันโดน
อืม
อันแยกย้ายกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจันตัวต้นไม้ต้นไหลแม่อาคีใกล้สิตายหมดแล้วลูกเอ้ย
แม่
คือตอนนี้เขาเป็นขี่ขามาใส่เพิ่นแม่นบ่แม่
มาใช่
ข่อยคือบ่แห้งกว่าหมู่เถอะ
มันคือเว้ามีอารมณ์คักแท้
มือนี้มันเล่นใหญ่เป็นพิเศษ
ไปแยกย้ายกันมึง
เอาจังสิมุ้ยเจ้าสามตัวเข้าไปข้างในคน
สาม แม่
อันเดียวกันแล้วสามคน
สามคน
ป้าป้า
มึงน่ะละโตนั่นมึงน่ะละ
ป้าป้าเฮาเดี๋ยวอยู่โดนยันคนยันมีคนตายวะ หนีแน่
ไป
ไป
เอาพ่อเอา
แม่มึงกูเป็นพ่อมึง
ลูกหยอกชื่อดอกพ่อ
มึงจะใส่ให้กูตายมึง
อันพ่อหยอกก็จะพ่อใส่ดอกโอ้
อันพี่แหลมโอ้พ่อแหลม พ่อ เจ้าเบิ่งดูน้ำมันคือไหลท่วนขึ้นมาทั้งพี่เจ้าสังเกตบ่
เอาสะโพกไปสังกะเจตอยู่นี่ล่ะ
สังเกต อุ้ย
เออแต่เก้าไหลลงทั้งใต้มือนี่ผันไหลแลนทั้งเหนือ
เกิดอาเพศอีหยังเท่า
เกิดอาเพศแนวไหน
จังหวะ
ไปบ่ต้องคิดอีหยังหลาย
เนาะ
หลังจากเจ้าแม่คี
ดอก หัวเปียกๆได้ละ
ตัดสั่งให้ทหารเสนานำกุมารทั้งสี่ใส่ไหลองน้ำเวลานั้นเหมือนดังปฏิหาร
โอ้ย
น้ำลองใต้ไหกระลองลอยเหนือ สวนกระแสนาทีท่านหักต่างตาเหลือหล่น
น้ำผู้เป็นยังสั่น
ไหกระวุ่นมากำเข้มสวนยิ้มทา อายการยาเท่าสิมาพ่อแน่บ่นอ
ที่โล่มดอก
เอาอีหน่อยๆมาเรียนขึ้นมาอย่าง
อีผัวกูว่ามีแห้งแลนแล้ว
ที่โล่มดอกเฝ้ากระดอกกระเดีย
เท้า ข่อยพ่อหายก็ยังว่า จะมันหายอีหยังบุนี่
พ่อหี
ไห โอ้ย
พ่อหาย
เนี่ย เจ้าจะปฏิมาเด้อไหนี่มันมีหลายลักษณะ
ประมาณ
เอออันเดียวกันนั่นแหละ
หายหยังเถ่า
ไหขี่ก็มีหีไผ่ก็มีไหผีก็มีไป
เอาแล้ว
มา
วันห้าเป็นไหทองคำเจ้าอย่ามาขอเงินข่อยเด้อข่อยสิเอาไปขายเอาเงินผู้เดียว
เออแมนอยู่ไปขาย
อย่าให้เราไปเล่นบักไฟได้ไหม
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งเงาะ
ไปขายเอากับลูกรถ หีน้อยๆเนี่ย กูช่าง
อย่างพอ
ห่วยแม่ม
คือดินยุกยิกยุกมาเบิ้งตัวหาแฟน
แม่ มันก็เป็นดินดินมาดิ
เปิดเบิ้งทุกเงาะ
ไหนล่ะ
พ่อเฮ็ดบ่
เฮ้ยแม่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เออ เด็กน้อยเด็กน้อย
เฮ็ดบ่
เท้า
เฮ็ด
เด็กน้อย
ไปแม่ไปไป
เด็กน้อย
ไป
พี่ลูกมาพี่
โอ้ ว่าเห็นละโง่
พ่อ ทางพี่ เนี่ย พี่ลูกหลา
แม่
บ้านผู้ใจังกะเอาลูกเอาเต่ามาทิมได้ปะนี้เท่านี้
รูดปากที่จับจับอยู่
อะหยอกน้องกันน่ะ
หยอกทุละ
อะติงลิงติงลิงติงลิงติง
สิงลูกเล่นกลางเว้นชินที่มีผู้เฒ่ารวมด้วยลำ
ลิงติงลิงติงลิงติง ลิงตกต่างหางจังติง ลิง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 ติง
โอ้ยเสาเนี่ย
ลิง
ขึ้นหน้าขึ้นตา
แม่น้องไห้แม่น้องหิวนมมา
นั่นก็
เท้า
น้องหิวนม
ลูกหิวนมพะนาเท้าเฮ็ดจังไดบาดนี่
ห่วยเชื่อแล้ว ล้มเจ้าบ่มีน้ำดูดน้ำไหลแล้วมีแต่น้ำลายออกมา
โอ้ยเนาะ
เอาสิเขาว่ายากหรอก
เฮ็ดจังไหนมีวิธีบ่พอ
จะเว้ยมันก็ดูดนมแล้ว
มีวิธีบ่
คอยสิไปหาพิธี สิหายามาต้มให้เจ้า
ยายหยังเท่านี้
ยาเอียงต้นสั้นเน่าหมอเอียงก็
เว้ย
ต้นสั้นเน่าหัวไปเสียกไว้หีดำ
มันบ่แม่
ยังไง
ต้นสร้างเน่าค่อยเสียกขี้ไม้ดำเออถือแล้วถือ
อันเดียวกัน
ถือแล้ว
กินบ่พอสามตัวหีตัวสิบสาม
เท่า
จะไปมา
มาพาเป็นตะคอยไปยากกระดอแท้
ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะ
ไปต้มให้ข่อยกินทองก็อยากมีน้ำนมให้ลูก
ไป ไป ไปไป
อุ้มเอาดีๆได้ละ
พอสิไปหากกสร้างเน่ากันเด้อ
ไป
เอายอมน้องเอาปากแม่
ว่า
แล้วแม่เอ้ยแม่แม่บอกแม่
โอ้ย นี่แม่นหยังดอกเว้ย
เงียบโพดเว้ย
จากนั้นพี่น้องเอ๋ยยายจำส่วนน้ำเด็กหน่อยกลับเต่าเพิ่งผักเพิ่งถนอมเพิ่งหักคอยถนอมเทียนเลียง ยายเสี่ยวไปเลี้ยงเทียนแพ่งหักคอพ่อได้จ่าปากเบาน้ำเจ้าอีแม่ยาย
ไป ให้ไกลใจเกินร้อย คอยวาง ที่ตา เธอ ลายาโรวาสนาบ่งอมือเข้าเบา บ่ เท้าให้นาง นอน ข้างใส่นั้นแม่นน้อง ขัวแม่นพี่ ที่เคียงควร หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งพายสิมา ช่วย บ้านหา สวย ยังมี น้อง จวดพี่น้องจวด อาลูกขึ้นก่อนเด้อจ้ามันจังก็อยากนอน อยู่ห่างเพียงใดเมื่อทำตั้งใจไม่ไกลศัตรูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมออุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจออยู่ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกคนน้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อขาดร้อนเกลือ อดความก็ยอม ใจลูกนี้ถึงกันกับตองใจลูกนี้ถึงกันกับตองเมื่อเห็นคือพ่อเห็นเหล่าที่เงาหน้าเศร้าๆเพื่อนนักสักตกแค่สายตาคนที่มันมองมาเยยโอ้เอ๋ยผีซ้ำจำรอยโอ้เอ๋ยผีซ้ำจำรอยอย่าทำไรอย่าพี่น้อง แล้วก็แม่กำลังใจให้สู้ขอที่ได้รับรู้มันมือวันนี้จนความดีเที่ยงไกลตะหมุนยังไม่โดนยังเล่เสน่ห์มือตา คนหามาไฟคนไรจะกันช่างมาเราสู้ใครใครยกลูกเอาเอาบนแทงเขาเตรียมมือสามสู้ทุกอย่างมีเพียงเรากำลังใจสู้เขาคนยกน้อยจะรังหัวอยู่แสงรักแข็งจะเป็นคนแทนคนจองแต่ท้อทนคนเสียจนตาบอดจะมัวแต่เสียผัวเชื่อเธอตัวมัว ลงแก่ คอยแค่ไกลแรงเชียร์ยิ่งใหญ่คอยแค่ไกลแรงเชียร์ยิ่งใหญ่เป็นแรงใจให้น้องในห้องให้ต่อมาหากพี่นาตาที่รักที่ไม่เห็นใจหากใครบอกให้มา หากพี่ชาย ก็ไม่มา